อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวต้องเอ่อกล่าวขอบคุณกันหน่อย ครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันอีกแล้วฮะไปอาจจะมืด
เชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใจ
ตอนมืด
อ้าว
เอาหน่อย
เอาตรงนี้ก่อน
พิธีไม้ค้ำตะวันมีนิดเดียว
โอเคอ๋อตอนนี้เป็นเป็นวิดีโอ
ครับ
มีนิดเดียว
ครับ
วิดีโอครับ
ครับ
ฮะใช่เสียง
ผมในนามน้องใหม่ของทีมไม้ค้ำตะวันนะครับ ซึ่งได้มาร่วมทริปก็วันนี้ก็ครั้งที่สองกับทีมไม้ค้ำตะวันครับ ก็ขอขอบคุณทอผู้เฒ่า แห่งนาทวีนะครับทอเท่าทอเท่านาวี
ชื่อจริงครับ
หรือว่านครอันนี้รุ่นน้องผมเองนะ
อ่าครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่รักวงการจักรยานทำให้วงการจักรยานของนาวีเนี่ย ดังระดับโลก
อ๋อมากไปแล้วพี่
อ่า ก็ไปไปโลกของอินเทอร์เน็ตโลกอินเทอร์เน็ต
อย่าอย่าลงเลย
เออเออ
วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่มารับแล้วก็พร้อมกับมาส่งแล้วก็เลี้ยงดูปูสาดให้ผมเรียบร้อยนะ
เออ
แล้วก็มาส่ง แล้วก็ คิดว่าวันนี้พาเนี่ยเที่ยวในเส้นทางที่เรียกว่าใฝ่ฝันปรารถนาเหลือเกิน
อืม
สมัยอยู่นาวีเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะไม่เคยขึ้นรอดเนี่ย มาครั้งนี้มันขึ้นครั้งแรก ก็คิดว่าเส้นทางที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับถ้าทางชมรมจักรยานของนาวีอนุรักษ์ไว้หรือว่าสร้างให้มันดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยผมว่าจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวทางจักรยานทางหนึ่ง แล้วก็หากมีโอกาสให้พวกเราทีมไม้ค้ำตะวันเนี่ยอย่างผมพัทลุงนะครับลุงสมพลนี่ตรังอเดชนี่ลพบุรี
ผมเพชรบูรณ์
อ่าอ่า
ผมย้ายสำนักแล้ว
อาจารย์นิยมนี่เพชรบูรณ์หรือปากน้ำอ่า
ย้ายไกลไม่เรื่อยเลยฮะ
อ่าอ่า
ถ้าจะไปดูนกนางแอ่นก็ต้องไปดูที่ปากน้ำสมุทรปราการ
ได้ได้เลย ดีมากมากครับ
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับและขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจของน้องนครนี่ยิ่งเมื่อยิ่งขึ้นไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเราก็จะล่วงโรยและมีแต่นครนี่แหละจะต้องเป็นไม้อ่าต่อไปนะครับ
สานต่อ
ครับ
นะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ด้วยแหละที่ที่พาไอดอลผมนะฮะพี่สมพล อาจารย์นิยม เอ่อตาเดชผมจากตาเดชตั้งแต่ในเน็ตผมเรียกเรียกตาเดชติดมาตั้งนั้นฮะไม่จริงๆตาเดชไม่ได้แก่ไปตั้งแต่ตาตาใช่ไหม
อ่า
แล้ว
ตาเดชตามนั้นมาเนี่ยเป็นไอดอลผมไม้ค้ำตะวันตั้งแต่ผมขี่จักรยานมาผมมาทีหลังแล้วพี่ๆก็ปั่นอยู่ก่อนแล้ววันนี้เจอตัวจริงเสียงจริงโอ้โหสุดยอด
อ่าอ่า อ่า อืม
นะฮะแล้วก็ใฝ่ฝันไม่นานแล้วว่าจะต้องได้ร่วมทางจักรยานกันสักครั้งหนึ่งผมจะได้มาใส่เสื้อไม้ค้ำตะวันได้บ้างแล้วแต่ก่อนไม่กล้าใส่เพราะไม่เคยไม่เคยได้สัมผัสกันขนาดนี้ฮะ
อ่า
วันนี้ได้
ได้เลย
มาใส่แล้วได้ได้มีโอกาสจะมาใส่
ครับ
ได้แล้ว
แล้วก็ยินดีถ้าพี่มาแวะเมื่อไหร่วันไหนส่วนตัวก็ต้องมาทิ้งค้ำตะวันที่ไม่ค้ำตะวันส่วนตัวมาแวะแต่ห้านาทีผมอยู่
อ่า ครับ
ยินดีด้วยความด้วยความอยากจะเจอไม่ใช่ไม่ใช่ยินดีตามหน้าที่อะไรไม่ใช่นะถ้าอยากเจอกันนี้
อยากจะเจอ
อ่า
ก็ดีใจเจอกันนี้ก็ดีใจนะพี่เมื่อไหร่ก็ได้เจอกันอีกแล้วผมว่า
ครับขอบคุณมาก
ยังอยู่ในวงการจักรยาน ที่พี่บอกนะใครบอกผมรักจักรยานชอบจักรยาน
ก็พยายามขี่ให้ได้ถึงเก้าสิบปีแล้วกัน
ครับครับขอบคุณมากเลยฮะ
อืม
ครับขอบคุณ
ครับเดี๋ยวผม
อ่าตบมือ
ครับ
จะฮะ
กำลังใจกำลังใจ
ครับสวัสดีครับ